สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ครับ
ครับ
มื้อนี้ก็มาพบกับอูน้ำใสกับพ่อเก่ามาเซียนเนาะครับ
ครับผมครับพอดีอ่าเกามาเชียร์อยากจะอ่านำเสนอแนวทางของอาจารย์เซียนหนองนาคำครับผมให้กับพี่น้อง
ครับ
เอฟ ซี ของอูน้ำชัยครับ
อูน้ำใสครับ
ได้รับชมรับฟังนำกันครับพี่น้องเนาะ
ครับ
ครับเพราะว่าเลขวิ่งเลขเด่นหรือว่าเลขจับคู่เพิ่นเดินดีเด้อครับผม
ครับ
ครับจังไดก็พิจารณาเบิ่งเอาครับพี่น้องเนาะเพื่อได้โชคได้ลาภนำกัน
ครับ
ในงวดวันที่
หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะครับ
ครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับอาจารย์หนองนาคำครับอูน้ำชัยและเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผม
ครับ ครับที่ให้แนวทางดีๆ
ครับ
ให้มาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังนำกันเนาะครับ
ครับผมเอา
เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะครับ
ฝากกด ครับผมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับอูน้ำชัยเด้อครับพี่น้อง
ครับไปรับชมรับฟังเลขอาจารย์ได้เลยครับ
อาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
เก่ามาเชียร์สวัสดีครับผม
อูน้ำใสสวัสดีครับ
ครับผม
ครับอ่ามื้อนี้ก็มาให้อูน้ำชัยมาเปิดตัวอาจารย์อยู่ช่องนี้เด้อครับผม
ครับ
ครับ
ไอ้
เป็นแนวทางเป็นสะพานบุญครับผม
ครับ
ครับ
ครับเพื่ออาแจ้งเกิดอีกช่องหนึ่งครับผม
ครับ
<laughs> ครับครับอาจารย์เอาแนวทางตัวเลขครับงวดว่างหันกับเขาหกเจ็ดหนึ่งเนาะครับผม
ครับ
เขาอาจารย์ให้หกเจ็ดหนึ่งเขาถึงหกถึงเจ็ดเลยครับ
เลขวิ่งครับ
เอาเดี๋ยวนะครับผมแป๊บหนึ่งนะอาจารย์ครับแป๊บหนึ่งครับพอดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นมากินข้าวนำมื้อนี้ครับ
พอไป
ครับ
โอ้
ครับผม <laughs>
อันเป็นจั่งใดแหน่ล่ะครับบ่ทันนอนบ่ครับ
นั่ง
อืม
นั่งหาอยู่เลย
<laughs> อาจารย์นั่งถ่ายครับกินข้าวมากันแล้วครับผม
ครับ โอ้ ครับ
ครับลองดูสิ่งนี้
ลองมึงดูเป็นจั่งใดกันวะครับ
ครับ ครับผม ครั้งแรกเนาะครับ
พ่อได้เฮ็ดทั้งบ่พ่อได้เฮ็ดทั้งบ่สิสอนนี่แหละ
อันนี้ อันนี้ก็ครับผม
ไอ้เป็นเรื่องสอนในเรื่องนะ
อ๋อ
ครับ
พ่อได้ไปร่วมกันนะ
ครับ
ครับ
อืมครับผมอาจารย์ก็จะ
<laughs>
จะให้แนวทางไปประจำช่องนี่แหละครับผม
ครับ
ครับผม
อ่ะพร้อมแล้วไป
พร้อมแล้วครับ
เอาปากกาจดเด้อ
ครับผม
ครับ
เอาเลขเอาเลขเลขวิ่งวะนะ
ครับตัวเลขวิ่ง
ครับผมเลข เลขวิ่งครับ
ครับ
เลขวิ่งบนล่าง
ครับ
บนล่างเนาะครับ
วิ่งหา
วิ่งห้าครับ
วิ่งหก
วิ่งหกครับ
วิ่งเจ็ด
วิ่งเจ็ดครับ
นี่ตัวเด่นมันนะ
ครับตัวเด่นครับ
เด่น เด่นหา
เด่นห้าเนาะครับ
เด่นเจ็ด
เด่นเจ็ดครับผม
กับกู
จับคู่
จับคู่ครับ
หาหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
หาสอง
ห้าสองครับ
หาสาม
ห้าสามครับ
รับหก
ครับผม
หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
หกสอง
หกสองครับ
หกสาม
ครับผม
หกสาม
หก หกสาม
รับเจ็ด
หลักเจ็ดเนาะครับ
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
เจ็ดสาม
เจ็ดสามครับ
รับแปด
หลักแปดนะครับ
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่ง
แปดสอง
แปดสองครับ
แปดสาม
แปดสามครับ
สามครับผม
ตัวเด่นมีมีสองชุดเด้อ
ครับผม
ครับผม
มีมีราคาละเจ็ด
ครับ
หากับเจ็ดเด่นกับมี
ตัวตัวตัวที่มักต้นตัวนี่คือเจ็ดหนึ่ง
ครับผม
กับห้าสาม
ครับเจ็ดหนึ่งกับหาสามเนาะครับ
เจ็ดหนึ่งก็หาสามอาจารย์มักส่วนตัวครับผม
มัก มักต้นตัว
ครับ
ถ้าหาชุดเด่นก็จะมีหาหนึ่งหาสองหาสาม
ครับ
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามครับผมชุดเด่น
แม่นแล้ว
ครับ
ครับผมอันนี้อยากไว้อยากไว้นี่นี่
ครับผม
ไว้วะ
อันนี้ก็อาจารย์
ไว้วะ
อ๋อบอครับผมก็
ยันเป็นว่าไว้นะ
อ๋อครับ
ลองลองมันกันถึงเลย
ครับ
อ๋อแต่ว่าไอ้สูตรสูตรไอ้สูตรเด่นนี่ถือว่าเดินดีเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
สูตรตัวนี้
เขาตามตัวเขาเขาเขาชั่วเนี่ย
ครับผม
แล้วอยู่อยู่กับห้องว่าเขาคือกับตัวนะ
ครับ
อืมครับ
มันมามันสิมันมาบ่ได้กลับนะ
ครับ
มันมันไปออกตัวกลับมัน
หากับเจ็ดนี่เด้อครับพี่น้อง
ครับ
ตัวเน้นๆแต่ว่าหกก็อย่าถิ่มครับผมเพราะว่าเลขเด่นอันสามตัวนี้ถือว่าเดินดีครับพี่น้องเนาะ
ครับหกก็มาคือเก่าเนาะครับ
ห้า ครับมีสิทธิ์ได้คือกันอย่าถิ่มครับพี่น้องเนาะกันไว้หมดเลย
ครับ
เพียงแต่ว่าอาจารย์ก็มีอ่าแนวทางของเพิ่นล่ะครับผมเพิ่นจะเน้นให้ครับผม
ครับ
คือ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 สามตัวนี้คือเมื่อกี้มันหกหกเจ็ดหนึ่งมาละ
เอา ครับ
ครับผม
กับบวกอีกตัวนึงมันจะได้เจ็ดกับเก้ามันก็ต้นเจ็ดไงเจ็ดตัวเดียวกูรู้
โอ้จริงๆเนี่ยเจ็ดนี่มาแห้งบ่อาจารย์
มองว่าไม่กิน
โอ้งวดเมื่อกี้นี่
อ๋อครับ
วันวันนี้มันมันมันส้นสองตัวนี่หากับเจ็ด
อ๋อ
วันกี้มันส้นตัวเดียวเจ็ดตัวเดียว
หก
อาจจะซื้อตัวเจ็ดหกมันหลอกหกเจ็ดที่มัน
ครับ
ครับ
อืม ครับผม
มันจริงท่านซื้อพวกกลับกลับจาก
ครับผม
<laughs> ถือว่ากลับ
ครับ บ่มักกลับเนาะครับ
ครับมักตรงตรง
<chuckles> ครับ
มักตรงนะเอาเป็นแผ่นรถ
ครับ นี่แหละครับผม เดี๋ยว
เอา
เป็นอัน
แนว
ช่วงโค้งสุดท้าย
ครับ
จะมาตามอีกครั้งหนึ่งครับครับผม
มองไปใช่ อีกอีกก้อนก้อนก้อนไว้ออกตามมือ
ครับเพื่อมีความฝันประกอบนำครับผม
อ๋อครับ ครับ
งาน
ครับ ก้อนอีกก้อนหวยมือเนาะก้อนก้อนหวยออก
มันเป็นนั่น
ครับผม
เอา
ต้องต้องต้องยังอีกชื่อชื่ออะไรล่ะ
อูนำไชครับ
อูน้ำใส่
บุญบ่
อูนำไชครับอาจารย์
ครับ
หู
ครับ อูนำไชครับ
อูนำ
หูหูหูน้ำไส้นะ
ครับ
แม่นครับ เอาอูมาจากตาวาเด้อครับ
หูอ่ะ
ครับผมอูครับ
ครับผมอู ซื้อเลนซื้ออูครับผม
ครับ
หูหูหูอ่าโอเคจะได้บอกเดี๋ยวนะ
ครับ ครับขอบคุณครับผมฝากกดไลค์กดแชร์
อ๋อครับ ครับ
ครับ
นี่นี่เบอร์เดียวมันมันไม่ไม่
อันนี้ก็อาจารย์
ไม่เอาเบอร์นี่จะเบอร์โทรศัพท์
มีเบอร์นี่ใส่อยู่ครับผม
ของของมันอูน้ำได้นี่
ครับผม
เบอร์นี่วะ
ครับ
เบอร์เบอร์นี่แหละครับผม
เบอร์นี้แหละครับอาจารย์
ใส่รวมกัน
เพราะผมมีมาสองเบอร์นะ
อ๋อ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เบอร์เบอร์แรกกับเบอร์เบอร์ที่สอง
ถ้า ถ้าโค้งสุดท้ายเดี๋ยวเอาอีกเครื่องหนึ่งโทรหากันเลยครับผมอูน้ำใช้เชื่ออัน
ครับ
ใช่
ขึ้นเฮียนใหญ่จะได้ไปโทรญี่ปุ่น
เด็กที่
ครับ
ได้เรื่องอะไรนะ
ครับผม
เอาสุดท้ายนี่ก็ขอให้ เอฟ ซี กดติดตามกดไลค์กดแชร์ของอูน้ำไส้
ครับผม ขอบคุณครับอาจารย์
ครับผม
เฮงๆรวยๆไปนำกันเด้อครับผม
ครับเฮงๆรวยๆนำกันเด้อครับ งวดนี้ขอให้เขาปังๆเลยครับ
ทุกคนฝากทุกคนฝาก
ครับ
ครับ
สาธุสาธุ
เอา
เอาสำหรับคลิปนี้ก็รบกวนอาจารย์ส่ำนี้เด้อครับ
ครับผม
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
เอาครับ อูน้ำไชก็ได้มาตามให้พ่อแม่พี่น้องเด้อครับ
ครับ เอฟ ซี ของอูน้ำชัยครับผม
ครับเซียนหนองนาคำเนาะครับ
ครับ
เด่นบนล่างครับผม ห้ากับหกกับเจ็ดเนาะครับ
ครับ
ตัวที่เพิ่นมักอะห้ากับเจ็ดเด้อครับ
ครับผม
สองตัวบนล่าง ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม หกหนึ่ง หกสอง หกสาม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม ส่วนตัว
ตัวรอง
ตัวรองครับ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสามด้วยครับ
ครับผมเป็นสิมีตัวรองนำครับ
ครับ
เดี๋ยวก็มาตัวเน้นของเพิ่นเนาะที่เพิ่นมาครับผม
ครับตัวเน้นครับ เจ็ดหนึ่งกับห้าสามนาะครับ
ครับเจ็ดหนึ่งกับห้าสาม
ครับเน้นในชุดนี้ก็
ครับ
ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามด้วยครับ
ครับ
แล้วก็เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามครับ
ครับผม
อ่าเพิ่นมักด้วยครับ
ครับ
โอ้ครับ เป็นแนวทางนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนพี่น้อง ถูกหวยรวยเงินไปนำกันนะครับ ในงวด หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคลิปนี้อูน้ำใสก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ